สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้มาตรวจเช็คระบบไฟภายในห้องพักห้องหนึ่งครับเป็นห้องชุดนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะมาเช็คว่าการต่อจัมป์หรือว่าการติดตั้ง ระบบไฟนะครับโดยเฉพาะตู้คอนซูมเมอร์ภายในห้องนี้นั้น มันเป็นอย่างไรว่าถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่หรือมีสิ่งผิดปกติอะไรนะครับนี่ก็ตู้คอนซูมเมอร์รุ่นนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Safety Cut นี่นะครับ นะนี่เป็นตู้ขนาด 6 ช่อง แต่ว่าเขา blank เบรกเกอร์ลูกย่อยไว้ 1 ตัวนะครับ ก็มีเบรกเกอร์ลูกย่อย 5 ตัวนั่นเอง ทีนี้เรามาดูครับ ผมแกะ ฝาครอบเลยนะ ครับผมจุดแรกที่สังเกตเห็นเลยนะครับ อันนี้คือ main breaker ครับ main breaker ตรงนี้นะครับเป็นขนาด 63 แอมป์เห็นไหมนี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ปกตินะครับถ้าเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น 15/45 แอมป์เนี่ยตามมาตรฐานก็จะกำหนดให้ใช้ 30-50 แอมป์แต่ตรงนี้คิดว่าเกินมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นห้องชุดทั่วไปนี่คือ ไม่เกิน 15/45 แอมป์หรอกครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้นะครับเบรกเกอร์เป็น 63 แอมป์นี่เกินมาตรฐานนั่นเองนะครับ จุดแรกคือ main breaker นะครับ ควรใช้ไม่เกิน 50 แอมป์นะครับ ทีนี้เรามาดูเบรกเกอร์ลูกย่อยบ้างนะครับ เบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวนี่เห็นไหมครับ C 32 32 32 นะครับ ทั้ง 5 ตัวตรงนี้นะ ใช้เบรกเกอร์ขนาด 32 แอมป์ทั้งหมดเลยนะครับ ในตรงนี้นะผมมองว่า ถ้าเป็นห้องพักโดยทั่วไปเนี่ย นะครับเบรกเกอร์ 32 แอมป์เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีขนาดกำลังวัตต์สูง เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประมาณ 5,000 หรือ 5,000 วัตต์ขึ้นไปนั่นแหละครับ และที่สำคัญสายไฟ ที่ต่อจากเบรกเกอร์ลูกย่อยตรงนี้นะครับ 32 แอมป์เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าเบอร์ 6 เลยนะ เดี๋ยวเราแกะเช็คดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ผมถอดสกรู ออกแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะถอดมาดู ครับผมเมื่อเราเปิดฝาครอบตรงนี้มานะครับ สังเกตว่าสายไฟที่ต่อผ่านเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ 32 แอมป์ทั้งหมดนะครับมีเบรกเกอร์ตัวนี้ลูกเดียวนะครับที่ต่อผ่านสายไฟขนาดเบอร์ 6 อันนี้ไม่เป็นไรถือว่าพอได้อยู่นะครับถือว่ายังยอมรับได้นะครับ ไม่ว่าจะต่อไปเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร แต่ว่าอย่างน้อยๆสายไฟตรงนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับ ตามมาตรฐานคือเบอร์ 6 นะครับ สามารถรับกระแสไฟของเบรกเกอร์ตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ 32 แอมป์ทีนี้มาดูเบรกเกอร์ตัวที่ 2 บ้างท่านผู้ชมดูนะครับนี่ ตัวหนังสือนะครับเป็นสายไฟเบอร์ 2.5 นะครับเห็นไหมเบอร์ 2.5 จริงๆแล้วนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะจะควบคุมเต้ารับไฟฟ้าแสงสว่างหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็ใช้เบรกเกอร์ไม่ควรเกิน 16 แอมป์นะครับสำหรับ สายไฟเบอร์ 2.5 นะครับนี่นะตัวนี้ด้วยอันนี้ก็เบอร์ 2.5 นะครับส่วนเบรกเกอร์ตัวที่ 4 ตัวนี้คือน่าจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะเป็นเบอร์ 4 นะครับนี่สายสีแดง นะครับผม ก็เบรกเกอร์ตัวที่ 5 เป็น spare ครับ ตรงนี้แหละครับที่ จุดที่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าการเลือกใช้สายไฟเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ คือต้องให้เหมาะสมแล้วก็ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ และที่สำคัญคือสายไฟเนี่ย มันจะต้อง เลือกขนาดที่สามารถรองรับกระแสพิกัดของเบรกเกอร์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเบรกเกอร์ 32 แอมป์สายไฟตัวนี้สเปคจะต้องสามารถ รองรับกระแสไฟนะครับไม่ต่ำกว่า 32 แอมป์นั่นเองจึงจะไม่มีปัญหาและปลอดภัยนะครับผม นี่นะก็เราเจอสิ่งผิดปกติประมาณนี้แล้วนะครับ และที่สำคัญคือ ก็ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่นะในการติดตั้งนะครับ คือเบรกเกอร์ main เนี่ยจะต้องเป็น RCBO หรือกันดูดด้วย นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นสาย ตัวนำทองแดงนะครับ THW ก็เป็นเบอร์ 10 นะครับ อันนี้โอเคอยู่ แล้วก็ต่อจัมเข้ากับขั้วเบรกเกอร์โดยตรง เพราะว่ามันเป็นอาคารชุดนะครับ เขา มีระบบ main ตัวใหญ่นะครับ อีกทีหนึ่งนะนี่ระบบกาวก็แยกไว้ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ครับผมก็สีของสายไฟนี่คือ มันก็ไม่ตรงมาตรฐานนะครับ สีเขียวก็เป็นสายกาวถูกต้อง อันนี้เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ เป็นสีเหลืองนี่ แล้วก็จริงๆแล้วคือสายสีน้ำตาลนะครับ ให้เป็นสายลายคือหรือสายที่มีไฟนั่นเอง นะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ ให้เป็นสาย neutral นะครับผม สาย neutral ตรงนี้เขาเป็นสีขาวนะครับผม นะครับ เลือกเป็นสีขาวมา ก็ เลือกใช้ นะครับ มันไม่ตรงตามมาตรฐานนั่นเองนะครับ ก็ลอง test ไฟนะครับ สายนี้จะเป็นสายลาย นี่ แต่ดูนะครับสายลายฝั่งนี้เป็นสาย neutral ครับผมไม่มีไฟ รุ่นนี้นะครับตู้คอนซูเมอร์รุ่นนี้มันเป็นแบบ plug on นะครับ ก็คือ จะ มีชุด นะครับ เป็นบาร์ ที่เบรกเกอร์นะครับ เสียบเข้าไปคือมันจะไม่มีการจั๊มสายด้านบนหรือด้านล่างนะครับ ก็คือเป็น main นะคือไม่ได้ใช้ busbar นั่นเอง มันจะเป็นรุ่น plug on คือเป็นครีบเสียบเข้าไปเลยนะครับ สังเกตนะไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ไขควง test ไฟแตะ นะครับ เราสังเกตนะ ตรงช่องว่างตรงนี้มันจะมีบาร์ของมันอยู่นะครับนะ ที่ผ่านเบรกเกอร์ main เห็นไหมครับ ที่ผ่านเบรกเกอร์ main อยู่นะครับ ก็คือเป็นครีบของเบรกเกอร์ที่เป็นแบบ plug on นะครับ เสียบเข้าไปตามเขี้ยวล็อกแต่ละช่องนั่นเอง นะครับผมครับผมทีนี้จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าผิดปกติแล้วก็ ไม่ควรด้วยนะครับ สังเกตตรงนี้มีช่องว่างเห็นไหม อันนี้เป็นช่องว่างของตู้ที่เจาะมานะครับ มีช่องว่างนะ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีจิ้งจกหรือมดแมลง หรือ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ เข้าไปได้นะจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเข้าได้นะ เป็นแมลงนี่นะครับ เขาติดตั้งมานะครับ สังเกตด้านบนเลยนี่ เห็นไหมครับ สายไฟตรงนี้นะฝังผนังมา ซึ่งสายไฟตรงนี้นะครับ ด้านในเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เดินระบบท่อมาหรือไม่นะครับ หรืออาจจะฝังสายไฟโดยตรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่คือสายไฟสัมผัสกับ ปูนนะผนังปูนโดยตรงนะครับมีการ ฉาบปูนทับสายไฟไปเลยนะครับ ตรงนี้คือมันมีโอกาสนะถ้าสายไฟ เก่าเสื่อมสภาพขึ้นมานะครับ มันก็มีโอกาสช็อตลง ground นะครับ ผนังตรงนี้ได้นะเห็นไหมครับและที่สำคัญตรงนี้ เห็นไหม ดูการเจาะรูครับ นี่มีช่องว่างนะครับ ไม่ควรเลยนะตรงนี้นะครับผม เห็นไหมตรงนี้ถือว่าไม่โอเคครับ ครับผมก็สำหรับแนวทางการแก้ไขที่เจอตรงนี้นะครับ ก็คือว่า เบรกเกอร์ main นะครับจะต้องเปลี่ยนเป็น RCBO หรือว่ากันดูดนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ลูกย่อยจะต้องเลือกเปลี่ยนให้ตรงกับการใช้งานนะครับ ตรงนี้ 32 แอมป์นี่คือไม่ควรเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์แล้วก็ 20 แอมป์เข้ามาใส่แทนนะครับ ตาม ความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คแบบละเอียดอีกทีนึง แล้วก็ส่วนตู้คอนซูเมอร์ที่เจาะรูด้านบนนะครับ เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ จะต้องย้ายขึ้นไปเจาะรูด้านหลังนะครับ ย้ายขึ้นไปด้านบน นะครับ ย้ายตำแหน่งตู้คอนซูเมอร์ไม่ให้เห็นสายไฟแล้วก็ไม่เห็นช่องว่างตรงนี้นั่นเอง ก็ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก็คงจะต้องแจ้ง กับทางเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งครับว่าในการดำเนินการในภายหลังนั่นเองนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ